สวัสดีครับ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ครับ วันนี้มีบรรยากาศฝนตกครับผม เวลาขณะนี้ก็ประมาณ สิบหกนาฬิกาครับผม สิบหกนาฬิกานะครับ ก็อยู่ที่ จังหวัดสุรินทร์นะครับ จังหวัดสุรินทร์บรรยากาศฝนตกฟ้าครึ้มตั้งแต่เช้าครับ ก็ขณะนี้ฝนตกแล้วนะครับ ก็เย็นชุ่มฉ่ำพอดีอยู่วันนี้อยู่ในสวนยางนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก เอาบรรยากาศมาให้ชมนะครับ ก็ตอนนี้ก็นั่งพักอยู่ในสวนยาง ข้างรถไถนะครับ ก็มาดูบรรยากาศมาดูฝนตกกัน นะครับ ซึ่งบรรยากาศค่อนข้างที่จะเย็น ค่อนข้างที่จะ เย็นสบายนะครับ ก็เพราะมีฝนตกนะครับ ก็มี น้ำไหลตกไม่ค่อยแรงนะครับ ก็ตกปล่อยๆมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผม ก็เลยจะถ่ายมาให้ชม นะครับ ก็ตอนนี้เย็นมากเลย นะครับ บรรยากาศตกแบบนี้น่าจะตกอีกนานนะครับผม ตกนานแน่ๆเลยนะครับ ก็มาชมมาดูบรรยากาศกันนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ในสวนยางนะครับผม นะครับ เสียงฝนตกมาดูเสียงฝนตกกัน ฟังเสียงฝนตกนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ บรรยากาศเย็นครับผม อันนี้ก็จะเป็นคอกควายคอกวัวนะครับ ก็บริเวณนี้ก็จะถมดินเพื่อที่จะสร้างที่อยู่อาศัยสร้างบ้านนะครับผม ก็บรรยากาศข้างๆสวนยางก็จะมีต้นมะนาวต้นมะพร้าวต้นไม้อีกหลายๆอย่างก็จะเป็นเล้าไก่นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับผม มาถ่ายให้มาชมให้กันนะครับ มาถ่ายมาชมให้ดูกัน นะครับสำหรับพี่น้องที่อยู่แดนไกลนะครับ ก็สถานที่ถ่ายทำในตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสวนยาง อยู่ในเขตของจังหวัดสุรินทร์นะครับ อยู่บ้านตะโนนนะครับ หมู่ที่ห้าตำบลเตียนแวนอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ชุ่มฉ่ำครับต้นยาง ได้น้ำก็ช่วงนี้ช่วงกำลัง ผลิใบใหม่นะครับ ต้นยางกำลัง ผลัดใบนะครับ ใบเก่าก็ร่วงหมดนะครับ ก็ มีใบใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็กำลังออกดอกกันนะครับ ตอนนี้กำลังออกดอกเร่งโดนฝนตอนนี้ด้วยก็ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวนะครับ ก็หลังจากฝนตกคาดว่าน่าจะใส่ปุ๋ยบำรุงปุ๋ยกันบำรุงต้นยางนะครับ เพื่อจะปิดฤดูการกรีดยางนะครับ ในช่วงนี้พักผ่อนสักประมาณ สอง เดือนถึง สาม เดือนนะครับ ให้เกษตรกรได้พักกันนะครับ ก็ตอนนี้บรรยากาศฝนตกเริ่มแรงมากเลยมากขึ้นแล้วนะครับ ก็บรรยากาศฝนตก นะครับ ก็เย็นสบายครับตอนนี้เย็นมากเลยนะครับ เย็นสบายอากาศหนาวด้วยนะครับฝนตก ปล่อยๆไม่ปล่อยแล้วตอนนี้แรงแล้วนะครับ ตอนนี้เลยฝนตกแรงแล้วนะครับ ก็มาดูมาชมนะครับ บรรยากาศฝนตก นะครับ ก็จะอยู่ข้างทางนะครับ ตรงข้ามสถานีอนามัยนะครับ ก็ไม่ใช่ไอ โรงพยาบาลสุขภาพตำบลนะครับประจำตำบลเจียนแวนนะครับอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์ครับผมนะครับบริเวณนี้ก็มาถ่ายมาชมกันนะครับบรรยากาศดีครับผมอยากให้มาดูมาชมกันครับบรรยากาศนี้ก็ เป็ดได้เล่นน้ำได้หากินตามสายน้ำไหลนะครับก็มีความสุขนะครับสำหรับเป็ดสำหรับห่านนะครับก็ห่านก็จะอยู่ในคอกในเล้านะครับก็ภายในสวนยางนะครับอยากจะพาเดินดูเดินชมนะครับแต่ฝนตกนะครับมันเปียกนะครับมีฟ้าแลบฟ้าร้องด้วยนะครับเสี่ยงนะครับอันตรายก็เลยไม่ได้ไปอยู่ในร่มดีกว่านะครับก็ถ่ายให้ชมนะครับก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับก็ถ้าใครอยากคอมเมนต์อยากติชมยังไงก็ฝากคอมเมนต์ดูนะครับคอมเมนต์มาให้นะครับก็อาจจะตอบกลับ เดี๋ยวจะตอบกลับทุกคนนะครับก็มีบรรยากาศดีๆมาให้ชมเรื่อยๆนะครับผมครับผมสวัสดีครับ